สวัสดีครับพี่น้องเอฟ
มาล่ำมวน
ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
บ่ล่ำมวนจึงไหนพระเอกหมอลำเก่าเนาะ
เอฟ ซี บอสโจเอฟ ซี หลาน้อยวิคำค่า
ครับขอบพระคุณ
ครับ
ต่อกันในคลิปนี้ครับผม
หลายๆความเจ็บจะ
ขอบคุณ
ช่วงอีหลายังเช็คซาว
สะได้ความไข่ก็ให้มีจักเล็กจักน้อย
เออ
ช่วงแมวล่านะครับ
มันคือบัตรเคยเมี่ยงเขา
นอนหลับให้ได้เงินหมื่น
นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน
ให้เงินหมื่นเสีย
เออ ขอบพระคุณเด้อ
เออเพิ่นให้มา
ขอให้มีความสุขทางเพศ
ไว้ เออเอาเอาสิลำตะกอนเอา
เนี่ยขอรับหอดใช้ระบาดเนี่ย
อยู่หมองนี่ละ
และในปัจฉิมโอวาทเจ้าก้อนเข้าสู่นิรพานไผผู้มองน้อเห็นธรรมกะซ้ำเห็นพระองค์เจ้า
คุณน่ะ
แม่ยายเอ๋ยสองปลายกายเข่าเกือบสามพันยังมันแกน สร้างลูกหุ่นมาแทนเพื่อบูชากาบายตึกแขนไว้ใส่คอ
อืม โอ้ยจะไม่เห็นหยังก็ว่าอันนี้นะ
เอาเพิ่นทายลูกแอ็กซ์ให้เพิ่น
เอาติ เอาเอาไหม
พากันสร้างใส่วัด พากันสร้างใส่บ้านไว้กลางเดินเทิงภูเขา
อืม
เพียเตียนใจ ซุ้มเฮาพุทธศากะซุ้มเสือ เพื่อมองเห็นองค์แทน องค์พระโคดมเจ้าสิสว่างสร้างความสัว ทำความดีไว้ใส่ตัวน้อมรับลึกนึกพ่อพระธรรมขอพุทธองค์
เรากำลังอินว่าไป
แม่ใหญ่เอ๋ยขันเป็นไผเห็นธรรมกะซ้ำเห็นพุทธเจ้าเงาทางตถาคตนี่คือบทคำสอนก่อนพระองค์สิไลเห็น
อืม
และเดี๋ยวนี้เป็นไปแล้วเบิ่งหลายแนวนะมือแปร
แต่
บ่โทษโยมพ่อแม่ บ่โทษสงฆ์โทษเจ้าความสีสางดอกแข้งกัน
ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว
เออ
อาจจะถือว่าแหลมทอนซะไปทอนซะทอนซะ ทอนทอนทอน
มันคือมีหกสิบนึงแหละแม่
มันบ่พอลอยดิ เออ
กำลังสร้างแจ้งกันเอ้ยมีแปดสิบนึงแม่ สร้าง
กูขึ้นเงินที่กันแน่ทั้งล่ำทั้งทอนเงินอยู่เลย
มันคือมองแก่กว่านั้นถึงหรือจะไร สร้างแต่แนวสำคัญ แนวจำเป็นที่ควรใส่ในอารามสร้างรถพอ
เออ
พี่น้องเอ๋ยไปเบิ่งวัดจังหนึ่งสร้างจนอังโจมอ จักตีดีตั้งใส่ไล่จักหอฉันตั้งใส่ไล่บ่มีมองดอกเดินแดนเอ้ย
นั่นคนฟังลำเป็น
ไม่ไงเอ๋ยยับเป็นบุญเป็นงานโอ้ยขวัญใจผู้เฒ่านี่น้องข่อยเนาะ
เออเอาเอา เออ
บ่มีบอนตั้งห่าง
เป็นบุญแล้วล่ะ ฟังเป็นใน
จ้า
ส โอ้
เหน็บใส่แค้นในหมอแค้นในเรื่องบ่
อันอันบ่ได้มาแตกตัวนี้
บ่สั่นเป็นลมกว่าในหมอแค้นข่อย
ย้ำ
เป็นบุญเป็นงาน
มาทั้งพี่อีก
บ่มีบอลต่างหานหมอลำผู้มาแสดง
เออ
บอลสีกลางตัวหนังให้นางโชว์โอ้ยแตกด้วยไปทักคุณอีกแล้ว บ่มีซ้ำ
อยู่ทางหน้าบนฟังเขาเบิด
จังว่าสาราลูกธรรมเมือถึงวิหารอุโบสถสองสามชั้น
เออ
อุโบสถหลังบักใหญ่เห็นบ้านอื่นเพิ่นมีเห็นบ้านอื่นเขาเฮ็ดได้สิไปเฮ่อดอกแรงตามเออ
เอาไปแล้วไป
และความในใจ อยากให้สร้าง ไปสร้างกลุ่มโอต่อสายไฟ
เอาสายไฟ
หาสร้างกลุ่มซุ่มมนุษย์
เอาสายไฟ
สอนคนทำความดี สร้างคนมีคุณธรรม สร้างพระสงฆ์ให้เรียนรู้ สร้างพระสงฆ์ไปเป็นครูสร้างโรงเรียนสอนเด็กหน่อย มาสอนโยมผู้เกิดก่อนสร้างเอาบุคลากรส่งไปเรียนหำหูโอ้ยเผยแผ่ออกข่าวสารเอ้ย
อืม
รัฐบาลเมืองไทย
เป็นยังไง
เถียงกันดีๆชุบปอบ ควรมีทุนมาอุดหนุนในทางนี้สิบอดีอยู่บ่พอ
เออ
เอาเงินมา ส่งพระสงฆ์ไปเรียนต่อ ส่งเด็กน้อยไปเรียนต่อรัฐมีทุนหนุนส่งไว้สิใครแพ้แม่กายโยมโอ้ยเรนอโอ้ย
เอานั่ง
โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยวาสนาคนไทย เออ
ไอ้
อันนี้เป็นเป็น
ไอ้ถามเนี่ยคือจื้อได้หลายก่อนเรา
ว่าชื่ออะไรจะไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่หยัง
อุ้ย
ใส่แค่นี้เอาใส่แค่นี้เอาไปเลยใส่
อีละ อู้ที่สูงของที่สูงจ้ายางมาให้เงินหมอลำเอา
อ่า
เอามาแตกอีกตัว เช้าบาท
ครับยี่สิบบาท
อีหลาเอ้ย
รับอนุโมทนาตอนล่ำล่ำเป็นเป็นก่อนล่ำตัว
เออ
เอออีหลาให้เงินแม่อันได้เบอร์มา
เอาเอาเอา เออ
ยี่สิบบาทก็ได้ขึ้นไปยี่สิบบาทเรียนเก่งๆเด้อ
สา
อีหลาเออใหญ่ขึ้น
ธุ อีแม่กัน
เอารับไว้เพราะในลูกที่เราบัดนี้นี่
กะ ใหญ่ขึ้นกะให้อีหลาได้เป็นผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อ
ไม่
เนี่ย
คันเดียวนี้ได้สนะ
เป็นเด็กน้อยอยู่ จะเฝ้าผัวเด้อ
อะไร
เนี่ย
เอาผัวฝรั่งผมไม่จะรวย
เนี่ย
อ่า
ว่าไปทั่วทีบทั่วแดน
เอามีอีกว่ามีอีกวะ
มันหลายเด้พี่น้องมันหลายก่อนอยู่แต่ว่าผู้ขับ
เอาลูกผู้ใดจะตั้งหันมาที่นี่
ได้
นั่นละอันเพิ่นสั่ง
โครงการสร้างบ้านครับพี่น้อง
ให้ผู้ยากไร้ปีผ่านมา
โอ
เออ
จากสามหลังอาพี่น้องอนุโมทนาสาธุการนำพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย
้ เอาแล้วนี่เพิ่น
ไปสั่ง สร้างเพื่อพี่เพื่อน้องสร้างเพื่อ
นี่แหละพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เลอศักดิ์ใช่ไหม
พุทธศาสนิกชนชาวพุทธ
ครับ
ผู้เพิ่นบ่มีโอ้ยผู้ขาเห็นแล้วก็ขนลุก
ผู้บนมี
เป็นอย่างคือคนลุก
คุยได้สนทนาธรรมกับพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์บอกว่าบางเทือพี่น้องโทรมาตีสามตีสี่
ครับผม
บอกว่าไม่มีโลงศพที่จะใส่
โอ
พระอาจารย์ก็ได้เอารถบัสออกไปเองเอาโลงศพที่พี่น้องเห็นนี่แหละ
ครับ
เอาไปส่งไปจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่าย
สาธุ
นี่เพราะนั้นพี่น้องเขาเข้ามาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ไปเฮ็ดบุญน้ำกันนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้นแบบของอำเภอนางรอง
นี่ แล้ว
เป็นวัดเดียวได้
เพราะอย่าง
แล้วมื้อนี้เพิ่นก็มีหลังจากพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาแล้วเพิ่น
พอ
ครับ
ก็มีตู้รอรับบริจาคพร้อมเด้
นี่
ครับพี่น้องย่างไปย่างมาสอบถามในเพิ่นมีตู้รอรับ
เพิ่นว่าได้บังคับห้ามเอง
เออ
บริจาค
นะพี่น้องเด้อ
ครับ
เพิ่นตั้งไว้รอสายพานบุญแต่
เอา
จ้าพ่อ
ว่า
จ้าเอาก็ให้หลานร้องไปตอนนั้นหลานก็ติดคุยกับพี่ตันไปเถอะ
เอา
กะว่า
มาเฮาคุยกัน
เออ
คุยกันว่าจะได้
เออคุยกัน
อย่าบอกพุทธฮะ
เนาะ
เดี๋ยวจะได้ยินหนึ่งพระอาจารย์เอาเอาบาทเอาขันเขาไม่ผมยังสิผ่าใบได้เด้อสิ
อ๋อโอเคโอเค
มารับกับสิลงไปหาพี่หาน้องเชิญชวนพี่น้องมาทำบุญยังมือขึ้นนำ
ฮู้เรื่องแล้ว อ๋อ
นะครับ เพราะว่าเห็นแล้วเรามีความศรัทธามาก
เห็นแล้วมีความศรัทธา
สิส่งเยเวอร์ไปบวชปีหน้านี่แหละมาบวชน้ำพระอาจารย์เลือศักดิ์นี่แหละ
บอบอ บวชพรรษาหนึ่งแล้วบวชพรรษาหนึ่งแล้ว
เออ
มันเป็นยังไงเวอร์
อดกินข้าวแรกมาได้เลยสี
โอ้ย
ยังก็พี่ตัน
มาบวชอยู่นี่เจ้าสิเจริญนะ
เอินฮักเลยว่าเอินฮักเลยว่าเปิดชิ้นแล้วไงพี่ตันจะว่าได้ฟังโดนเลยไหมลูกขันจังสั้นเอาเพลงเพลงแรกเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาลองเองเพิ่นสินำลาดอกเพิ่นสิ
เพลงยังอีก โอ
เออ
พาคน้ลาดอก
ยจะเป็นคุยเข้าใจกันเนาะประเด็นเนาะ
ไม่หมอแค้นกับหมอแค้นอัจฉริยะเนาะ
เราตันหนาสนับสนุนพี่น้องครับ เพราะว่าในน้อยซ้ำนี่แหละ
อย่าฟ้าวเดี๋ยวลองขึ้นก่อนจัง
มีความคิดก็คือ จะซื้อสื่อแค้นสื่อพินสื่อซ่อสื่อโหวตแล้วก็เปิดห้องห้องสอนนักเรียน
เพื่อการเรียนการสอน
ซื้อหยังก็พ่อซื้อโบสถ์
อยู่บ้าน สื่อโหวต
โอ้ยจะไปซื้อจะได้บวช
สื่อโหวตนี่ซื้อได้เลยดิ
ของพระตัวหลัก
ของ
โบสถ์ลูกดนตรีอีสานลูกเป็นโบสถ์
สื่อโหวตดนตรีอีสานตอนนี้ถามพี่ตันว่าสะสมได้เท่าไหร่แล้วลองถามพี่ตันดูดิตอนนี้พี่ตันสะสมได้อะไรบ้าง
อ่าตอนนี้ซื้อพิณไว้นะครับ พิณไฟฟ้าประมาณสามตัว
สามตัวตัวละ
หลายพันอยู่ครับ
ตัวละหลายพัน
คือจะสะสมไว้เรื่อยๆแม่นครับเป็นเงินแล้วก็
อันนี้เป็นเงินค่าแรงเราเลยพี่น้องครับเพราะนั้นที่ฝากพี่นี่ก็คือขันพี่น้องผู้ใดเห็นความสำคัญของเด็กหน่อยผู้นี้ก็สนับสนุนเขา
คือมันมันคืออย่างนี้ก็คือคิดเห็นฮอดเจ้าของแต่เด็กน้อยบ่มีโอกาสได้มีจั่งซี้
เจ้าของ ครับ ครับ
เพราะว่าในอนาคตบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าอยากสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ที่เขารักศิลปวัฒนธรรมอีสาน
อืม
คืออยากเฮ็ดเป็นชมรมหรือว่าเป็นศูนย์ศิลปะรักษาวัฒนธรรมบ้านเราเอาไว้นะครับแล้วก็
ซ้อได้จักตัวลูก
ซอตัวเดียว
เออ
ก็เอามาหัดด้วยเอามาพัฒนาตัว
แล้ว
โอ้ยบ่
เองด้วย
แค่
ต้องเอาดอกซ่อน
ฮะ
ซ่อนบ่เป็นตาเอา
แล้วว่าเราอยากสนับสนุนเด็กหน่อยบ่
เป็นยัง
อ่า
แม่นที่หลาเนี่ย
หลากับเด็กหน่อยดิ
อ่าซ่อนบ่เป็นตาเอา
โอ้
อีหลา
ย
อีหลา
เออ
จ้ะ
ในตันสนับสนุนเล็กน้อย
เออ
จ้ะ
ไม่ยหลอดเนี่ยสนับสนุนไว้กลางคนละ
อ่ะมาฟังเพลงเดี๋ยวฟังเพลงนี้แล้วก็ลงไปพักผ่อนเวลาสองทุ่มสี่สิบพระอาจารย์อาราธนานิมนต์นะครับพร้อมกับทั้งท่านผู้ว่า
คณะกรรมการ
นะครับท่านผู้ว่าได้ได้มาเมื่อนี้ผู้ว่า
ครับผม
ลองแล้วได้บ่
ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับมาหมดในวันนี้นะครับงานสำคัญพี่น้องเนาะนะครับอ่ะลูกสาวมอบเพลงให้กับพี่กับน้องเฮา
โอ้โห
ลองได้บ่
นี่สาระหลังง่ายๆที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับอันนี้ก็คือผู้ติดยาเสพติดเป็นคนสร้างนะครับ
โอ้
แมนนี่นะภูมิใจดีพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่นี่เพื่อนกันขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมหลังจากเป็นปัญหาของครอบครัวเป็นปัญหาของสังคมและตอนนี้ก็
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ